สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
ดัคแฮมส์ keeps you moving.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคุยกับช่างทุกวันจันทร์ครับบ่าย3โมงเป็นต้นไปสำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับฝากคำถามได้ครับทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับรถใครเสียมีอาการต่างๆการดูเบื้องต้นหรือการเช็คเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวช่างดลจะมาอธิบายว่ารถนั้นจะดูเบื้องต้นอย่างไรว่ารถของท่านนั้นมีอาการแบบนี้จะเสียอะไรบ้างนะครับติดตามรายการคุยกับช่างพลาดไม่ได้นะครับและในช่วงที่2ของรายการนะครับวันนี้นะครับในเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยจำกัดมหาชนจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของประกันแต่ละประเภทมีความสำคัญอย่างไรสำหรับท่านผู้ใช้รถยนต์ทุกท่านเลยนะครับประเภท1ประเภท2ภาคบังคับภาคสมัครใจมีอะไรบ้างพลาดไม่ได้ในช่วงที่2ของรายการนะครับและในช่วงที่3นะครับตอบคำถามใน Facebook Fanpage ช่างดล Master Car TikTok และทางช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car นะครับสำหรับแฟนรายการที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์แล้วฝากคำถามไว้นะครับเดี๋ยวช่างดลจะมาตอบให้นะครับในช่วงตอบปัญหารถยนต์ช่วงที่3ของรายการนะครับและช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่ใช้รถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินยุโรปญี่ปุ่นนะครับถ้าไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะหรือเลยระยะทางมากๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องยนต์บ้างติดตามในช่วงช่างแนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับผลเสียที่ตามมาคือรถของท่านเนี่ยจะกินเชื้อเพลิงมากขึ้นสิ่งสกปรกนะครับจะไปรวมอยู่ในกรองเครื่องเนื่องจากน้ำมันเครื่องพยายามจะชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นั้นออกไปกักเก็บไว้ในกรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องเมื่อตันนะครับการเสียดสีโดยตรงระหว่างลูกสูบแหวนลูกสูบ liner ปลอกสูบและข้อเหวี่ยงต่างๆนะครับที่น้ำมันเครื่องนั้นเข้าไปหล่อเลี้ยงหรือน้ำมันเครื่องเข้าไปหล่อลื่นเกิดปัญหาแน่นอนครับคือการสึกหรอเพราะสารหล่อลื่นสารทนความร้อนถูกใช้ไปหมดแล้วเนื่องจากท่านไม่ได้เปลี่ยนตามวงรอบระยะยาวก็จะเกิดปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นแหวนติดหรือแหวนตายลูกสูบเกิดรอยแหวนลูกสูบหักหรือแม้กระทั่งความร้อนสะสมถึงขั้นน้ำมันเครื่องหายแล้วก็ชาร์ปละลายนี่คือข้อเสียของการที่ท่านไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามวงรอบหรือตามระยะนะครับช่างดลมั่นใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องดักแฮมนะครับในตระกูลดีเซลรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ QX7 8 และ QX9 ตอบโจทย์ทั้งรถดีเซลรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่เลยนะครับส่วนเครื่องยนต์เบนซินนะครับจะเป็นตระกูล QS 5W40 5W30 หรือตัว QS ที่รองรับรถยนต์ไฮบริดนะครับ 0W20 ก็นี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องดักแฮมถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่มาถึง125 ปีครับ เครื่องยนต์เบนซินดีเซลถ้าไม่ดูแลบำรุงรักษาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะมีผลเสียแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั้นมีส่วนสำคัญในการดูแลและช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ในรถที่คุณรักช่วงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep you moving นะครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับไปคุยกันเรื่องประกันภัยรถยนต์มีกี่แบบมีแบบไหนบ้างช่วงนี้ขอพักสักครู่นะครับ
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
Duck Hams keeps you moving.
พบกับช่วงที่ 2 ของรายการคุยกับช่างนะครับคุยทุกเรื่องเรื่องรถกับช่างดล Master Car นะครับ ท่านผู้ชมครับประกันภัยรถยนต์มีส่วนสำคัญนะครับในปัจจุบันนะครับอุบัติเหตุของประเทศไทยเนี่ยติดอันดับโลกนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุทางรถยนต์ การทำประกันภัยนั้นสำคัญครับแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ใช้รถควรดูแลในเรื่องของประกันภัยรถยนต์ด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและวันนี้นะครับประกันภัยรถยนต์ใครเคยพบปัญหาบ้างครับว่าโอ้โหให้เอกสารมาไม่รู้จะอ่านยังไงเยอะแยะไปหมดเลยคุ้มครองยังไงบ้างหรือไม่คุ้มครองตรงไหนบ้างโอ้โหเราปวดหัวกันหมดนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยนะสำหรับคนที่ซื้อประกันแล้วว่าเขาจะคุ้มครองจริงหรือไม่นะครับวันนี้นะครับช่างดลได้เชิญนะฮะผู้ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับคุณเสถียรคงสุภานิชนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับมาให้ความรู้ในเรื่องของการทำประกันภัยรถยนต์นะครับแล้วก็ความคุ้มครองของประกันภัยรถยนต์เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับคุณเสถียรกันสวัสดีครับคุณเสถียรครับ
สวัสดีครับช่างดลครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
คุณเสถียรครับ ประกันภัยรถยนต์นะครับโอ้โหเอกสารให้มาบางท่านไม่ได้เปิดอ่านเลย
ครับ
ไม่รู้ ว่าจะคุ้มครองจริงหรือไม่หรือไม่จริงหรืออย่างไรนะครับก็อยากจะมาไขข้อข้องใจวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของการทำประกันภัยรถยนต์นะครับทั้งภาคสมัครใจแล้วก็ทั้งภาคบังคับด้วยนะครับขอความรู้จากคุณเสถียรสักนิดนึงครับ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าตัวเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์เนี่ยครับไม่ว่าเป็นภาคบังคับหรือภาคสมัครใจเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นการ ร่างขึ้นมาโดยมีการควบคุมตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับดูแลก็คือสำนักงานคปภ.
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนแรกเลยก็อยากให้ท่านผู้ชมมั่นใจนะครับว่าเงื่อนไขต่างๆนั้นเป็นเงื่อนไขมาตรฐานที่ใช้บังคับกับทุกบริษัทประกันภัยเหมือนกันหมด
ครับ
แล้วข้อความต่างๆนั้นก็ถูกกลั่นกรองตรวจสอบปรับปรุงเป็นระยะระยะให้สอดคล้องกับความเป็นจริงในตามยุคตามสมัยเพราะนั้นก็เชื่อว่าให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภคก็คือผู้เอาประกันภัยและผู้เกี่ยวข้องทุกๆรายนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าช่างดลเปรยมาว่าในลักษณะของผู้ที่ทำประกันภัยไว้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเนื้อหามันเยอะไม่มีเวลาในการที่จะไปอ่านทั้งหมดแล้วอ่านแล้วบางทีก็ไม่เข้าใจเพราะว่าบางครั้งก็เป็นถ้อยคำทางภาษากฎหมายซะเยอะ
ครับ
นะครับผมก็อยากจะเรียนด้วยให้ความมั่นใจนิดหนึ่งว่า ในการใช้รถใช้ถนนของเราเนี่ยนะครับถ้าเราใช้รถใช้ถนนในภาวะที่คนทั่วไปเขาใช้กันนะครับ
ครับ
แบบวิญญูชนใช้กันเนี่ยท่านก็ไม่ต้องไปกังวลครับไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะมันจะไปผิดเงื่อนไขกรมธรรม์ที่ทำให้ บริษัทประกันภัยไม่จ่ายค่าสินไหมทดแทนหรือเปล่าไม่ต้องไปกังวลนะครับพูดในภาพรวมๆนิดนึงของเงื่อนไขกรมธรรม์เพื่อที่เป็นการทำความเข้าใจสร้างความมั่นใจ
ครับ ครับ
นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่อยากจะขอทำความเข้าใจก่อนว่าการประกันภัยนั้นเป็นเรื่องของการคุ้มครองต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นในการที่การประกันภัยให้ความคุ้มครองนั้นต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด
ครับ ครับ
ตามหลักกฎหมายเลยนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เอ่ยหรือว่าจะเป็น เงื่อนไขกรมธรรม์ต่างๆเนี่ยก็จะมีความสอดคล้องกันตรงนี้เป็นประเด็นแรกก่อนว่า
ครับ
ผู้เอาประกันภัยนั้นต้องไม่เจตนา นะครับหรือจงใจที่ไปก่อเหตุขึ้น
อืมครับ ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าเกิดความขัดแย้งกันบนท้องถนนนะครับมีอารมณ์ใส่กันแล้วในที่สุดเอารถคันเอาประกันภัยเนี้ยมาเป็นเครื่องมือในการไปทำร้ายเขาพ
อืม
ุ่งเข้าชนเขาบ้างอะไรเข้าอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นี่การประกันภัยจะไม่คุ้มครองอันนี้ก็ต้องขอเตือนนิดนึงนะครับเพราะบางท่านเข้าใจว่าการมีประกันภัยแล้วจะไปทำอะไรก็ได้เพราะก็เดี๋ยวประกันภัยก็จ่ายไป
อ๋อ ครับ อา ไม่ใช่อยู่ๆบันดาลโทสะอยู่ๆอยากจะขับรถชนใครก็ไปชน
อะไรอย่างนั้น ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าไปส่งเสริมให้การประกันภัยไปคุ้มครองเรื่องแบบนี้มันผิดกฎหมายบ้านเมืองสังคมไม่สงบสุขนะครับ
อันนี้ไม่ได้นะครับ ครับ อืม
ประการต่อมาถ้าเราจะมาดูเนื้อหารวมๆของการประกันภัยเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปว่าถ้าเราใช้รถใช้ถนนแบบภาวะปกติที่คนทั่วๆไปเขาใช้นะครับก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะมีปัญหาในเรื่องข้อยกเว้นที่ผมจะขอยกตัวอย่างสัก
ครับ
3-4 เรื่องนะครับที่จะ
ครับ
ทำความเข้าใจณเวลานี้ก็อย่างในกรณีใช้รถในทางที่ผิดกฎหมาย
ครับ
สมมุติว่ารถทำประกันภัยไว้แต่เอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายที่มีโทษอาญารุนแรงนะครับยกตัวอย่างเช่นใช้ไปเป็นพาหนะในการไปทำร้ายหรือฆ่าผู้อื่น
อืมครับ
นะครับใช้พาหนะในการขนยาเสพติด
อืม
หรือขนบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง หรือเราอาจจะไปพูดในเรื่องของใบขับขี่
ครับ
ใบขับขี่นี่ก็จริงๆแล้วเป็นหลักสากลแหละครับว่าการประกันภัยก็ต้องให้ความคุ้มครองต่อเมื่อคนขับมีใบอนุญาตขับขี่เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายบ้านเมืองแต่ประกันภัยบ้านเราใจดีนะครับต้องยอมรับว่าเรื่องใบขับขี่นั้นเงื่อนไขกรมธรรม์บ้านเรานั้นค่อนข้างจะผ่อนปรน นะครับถึงคนขับเนี่ยถ้าไม่มีใบขับขี่ขึ้นมาจริงๆ
ครับ
ความคุ้มครองของการประกันภัยภาคสมัครใจที่มีความคุ้มครองต่อตัวรถคันเอาประกันภัยเนี่ยถูกตัดไปไม่คุ้มครองก็จริงแต่ยังไปคุ้มครองฝ่ายตรงข้าม
อ๋อ
เพราะว่าต้องการที่จะไปดูแลสวัสดิภาพให้กับคนที่เขาได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นบุคคลภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สิน
ครับ
ถึงคนขับรถคันเอาประกันภัยจะไม่มีใบอนุญาตขับขี่กรมธรรม์ในปัจจุบันของเราก็ยัง เข้าไปเยียวยาดูแลให้เป็นปกตินะครับอันนี้ก็เรื่องใบขับขี่ท่านก็สบายใจได้ประการหนึ่งแต่ว่าก็เห็นควรนะครับที่ว่าผู้ขับรถทุกคนสมควรที่ต้องสอบเพื่อได้รับใบอนุญาตขับขี่ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับการใช้รถ
ครับ
ในลักษณะของการเอาไปแข่งขันความเร็วอันนี้ก็ต้องขอเรียนเตือนนิดหนึ่งนะครับว่า
อา
วัยรุ่นที่อาจจะใช้รถใช้ถนนประลองความเร็วกันบนท้องถนนก็ดีรวมถึงการเข้าไปแข่งขันความเร็วกันในสนามแข่งด้วย
อาครับ อา
อันนี้เงื่อนไขกรมธรรม์เขายกเว้นนะครับเพราะว่าในการใช้รถแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการใช้ในลักษณะที่มีความเสี่ยงภัยสูงผิดปกติรวมไปถึงเรื่องของการเมาสุราซึ่งเราได้เคยคุยกันในเรื่องนี้ในรายการนี้มาครั้งหนึ่งการเมาสุรานั้นก็เป็นเรื่องของการที่กรมธรรม์ประกันภัยก็จะไม่ให้ความคุ้มครองเหมือนกันแต่อย่างที่ผมเคยเรียนไปนะครับมาตรฐานของเราคือ50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปจะถือว่าเมาใช่ไหมครับทีนี้ในเรื่องของการเมาสุรานั้นเนี่ยความคุ้มครองในด้านของตัวรถคันเอาประกันภัยจะถูกตัดออกเลย
ครับ อา ใช่ครับ ครับ ครับ อ๋อ
ถ้ามีความคุ้มครองอยู่นะครับส่วนบุคคลภายนอกไม่ว่าชีวิตร่างกายอนามัยทรัพย์สินบริษัทประกันภัยจะเยียวยาให้ก่อนแล้วย้อนกลับมาเรียกกับผู้ขับขี่ที่เมาสุราคนนั้น
อา ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับเรื่องเงื่อนไข
อา นี่แหละฮะคือการทำประกันภัยทำไปนะครับดีแต่ข้อห้ามเนี่ยช่างนนท์จำได้บางส่วนนะครับก็คืออันดับแรกเลยคุณจะไปขับรถสวีทสวาร์ทแล้วไปกระทำความผิดโดยการขับรถไปชนท่านอื่น นะฮะที่เขาใช้รถใช้ถนนอยู่เนี่ยอันนี้ประกันเขาไม่จ่ายอยู่แล้วนะฮะอันดับที่2นะฮะเมาแล้วขับอันดับที่3รถแข่งรถซิ่งนะครับแต่งแข่งในสนามทำประกันไว้ก็จริงครับแต่เขาไม่คุ้มครองอันนี้ถูกต้องนะครับ
รวมถึงการใช้ผิดกฎหมายด้วยฮะ
คร่าวๆเลยใช่คุณใช้ผิดประเภทจำไม่ยากนะฮะถ้าคุณขับแบบวินยูชนทั่วๆไป ประกันเขาคุ้มครองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่สนับสนุนคนที่กระทำความผิดของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ มีประกันภัยประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3แล้วก็ประกันภัยที่ใกล้เคียงกับประกันประเภท1เนี่ยของไทยพัฒนาประกันภัยนะฮะอย่าง2บวกสุด work หรือ3บวกสุด work เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆเราก็มี Product ในเรื่องของการประกันภัยรถยนต์ครบทุกประเภทนะครับทีนี้เราก็จากนโยบายของเราเนี่ยเราอยากจะให้การกระจายด้านการมีประกันภัยเนี่ยทั่วถึงไปยังภูมิภาค
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยก็คือการเข้าถึงก็คือเรื่องเบี้ยประกันภัยที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับถ้าไปประเภท1อาจจะราคาสูงหน่อยเรามาประเภท2บวก3บวกซึ่ง2บวก3บวกของเราราคาก็เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะไม่แพงเลยนะครับขณะเดียวกันเราผนวกความคุ้มครองที่เราบอกว่าเราใช้แคมเปญว่าสุด
ครับ
work ถ้ามีคำว่าสุด work ต่อท้ายไปด้วยเนี่ยแคมเปญนี้หมายความถึงการที่เราให้ความคุ้มครองในเรื่องของรถที่ตกถนนพลิกคว่ำด้วยนั่นหมายความว่าถ้า2บวก3บวกโดยทั่วไปเขาคุ้มครองต่อเมื่อรถชนรถนะครับความเสียหายที่จะเคลมได้คือรถชนรถแต่ของเราผนวกเรื่องของการตกทางพลิกคว่ำ
อืม ช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยครับ
ด้วยและรวมไปแถมไปเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วย
ครับ
เพราะนั้นทั้งอุบัติเหตุทั้งรถเสียน้ำมันหมดหรืออะไรต่างๆนั้นเป็นแพ็กเกจที่เราดูแลทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอยากจะให้ผู้ใช้รถใช้ถนนบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับไหนชั้นใดเนี่ยเมื่อเข้าถึงการประกันภัยแล้วได้รับการดูแลที่ซื้อแล้วมันต้องมีความคุ้มครองที่สมเหตุสมผลและใช้ได้จริงนะฮะอันนี้ที่สำคัญคือต้องใช้ได้จริงแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่อาจจะไม่สามารถเข้าถึงการประกันประเภทหนึ่งได้ก็เป็นทางเลือกนะครับก็ฝากไว้สำหรับการประกันภัยของเราแล้วตอนนี้เราความตั้งใจในการบริการของเรานี่ก็คือเราพยายามให้สาขาที่เรามีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยณเวลานี้ก็60กว่าแห่งนะครับก็จะพยายามครอบคลุมให้หมดเพื่อให้มั่นใจได้ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนแห่งใดในประเทศไทย
ครับ อา ครับ ครับ
เราจะมีหน่วยงานเข้าไปดูแลได้ทุกพื้นที่
แล้วสำหรับแฟนรายการที่สนใจอยากจะทำประกันภัยหรืออยากจะโทรปรึกษาในเรื่องของประกันภัยรถยนต์เนี่ย
ครับ
สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนครับของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัย
ก็เดี๋ยวช่องทางของบริษัท call center ของเรานะครับหมายเลข 02 253 4141 นะฮะ02
ครับ
253 4141 แล้วก็จะมีเว็บไซต์ของเรานะครับเราก็ช่องทางทาง LINE ต่างๆมีปัญหาอะไรในเรื่องของการประกันภัยรถยนต์นะครับก็สามารถฝากคำถามได้กับช่างดลในรายการเรามีโอกาสเราก็จะนำมา
ครับ
ให้ความรู้กันเจาะประเด็นต่างๆกันวันนี้เราพูดแต่ภาพรวมๆนะครับครั้งหน้าไปถ้ามีคำถามจากท่านผู้ชมมาเราก็จะเข้ามาให้รายละเอียดมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณเสถียรเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการทำประกันภัยรถยนต์นะครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้านะครับกลับมาตอบคำถามจากทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคุยกับช่างนะครับคำถามจากทางบ้านที่ฝากมาทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับถามมาว่าเซนเซอร์ ABS ของ Vios สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ไหม แล้วใช้อะไรล้างน้ำมันเบนซิน หรือใช้น้ำยาอะไรในการล้างเซนเซอร์ ABS ของ Vios เดี๋ยวช่างดลพาไปดูครับ เดี๋ยวเรามาดูเซ็นเซอร์ ABS นะครับของรถรุ่นนี้กันนะครับ รถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีเซ็นเซอร์ ABS ในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ใครที่พบว่ามีไฟ ABS โชว์หรือไฟ ABS กระพริบนะครับ สัญญาณที่อ่านผ่านนะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยอาจจะสกปรกนะครับ สามารถถอดออกมาล้างได้นะครับนี่ครับสำหรับเซ็นเซอร์ ABS นะครับนี่ครับ ถอดออกมาล้างได้นะครับเซ็นเซอร์ ตัวจุดรับสัญญาณนะครับจะเป็นแม่เหล็ก นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเศษโลหะหรือผงฝุ่นนะครับอาจจะไปรบกวนนะครับระบบเซ็นเซอร์ได้ สามารถทำการล้างได้นะครับ ใช้น้ำมันเบนซินล้างได้ไหม ไม่ควรครับ เพราะน้ำมันเบนซินเนี่ย มันจะไปทำปฏิกิริยานะครับกับตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ไปทำความเสียหายให้กับชิ้นงานที่เป็นพลาสติกในบางจุด คือว่าง่ายๆคือมันแรงเกินไปนะฮะไม่ควรใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินในการล้างเซ็นเซอร์นะครับ ควรจะใช้เป็น Contact Spray นะครับหรือ brake cleaner ซึ่งเป็นน้ำยาล้างเบรกนะครับหรือน้ำยาล้าง Contact เซนเซอร์ไฟฟ้า โดยเฉพาะจะดีกว่านะครับฉีดทำความสะอาดนะครับแล้วก็เป่าลมให้แห้ง เพียงเท่านี้ครับระบบเซ็นเซอร์ ABS นะครับก็จะกลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับคุณสมบัติของ brake cleaner นะครับจะทำให้แห้งเร็วนะครับไม่มีอะไรไปตกค้างอยู่บริเวณเซ็นเซอร์นะครับ ใช้ลมเป่านะครับหรือรอให้แห้งเองก็ได้ หรือเอาผ้าสะอาดเช็ดเบาๆ หลังจากเสร็จปุ๊บใส่เซ็นเซอร์ก็แหวนข้างเบอร์ 10 นะครับ ล็อกตำแหน่งเซ็นเซอร์ นะครับ ขันแค่ตึงมือนะครับ มี 4 จุดก็ล้าง 4 จุด มี 2 จุดก็ล้าง 2 จุด มี 5 จุดก็ล้าง 5 จุดนี่แหละครับ แล้วหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ควรจะใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์นะครับ เข้าไป learning ระบบ ABS ทั้งระบบด้วยนะครับ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดครับของการล้างเซ็นเซอร์ ABS นะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างทางททบ5นะครับทุกวันจันทร์ครับ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีคุยทุกเรื่องเรื่องรถกับช่างดล Master Car นะครับ1ทุ่มตรงครับทุกวันจันทร์ทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car โทรสายสดถามตอบปัญหารถยนต์ในรายการไลฟ์สดนะครับ 19 นาฬิกาที่เบอร์ 0928789939 ใกล้ที่ไหนซ่อมที่นั่นมีปัญหารถยนต์โทรสายสดปรึกษาช่างดล Master Car ได้เลย1ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep you moving วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับและพบกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ